ร่วมสร้างนักสำรวจโดย น้ำดื่มตราสิงห์
โอ้น้ำขิงทำไมถึงตากฝนมาเดี๋ยวก็ไม่สบายหรอก
ก็เมื่อกี้ฝนมันยังไม่ตกแรงขนาดนี้นี่คะคุณลุง
เห็นไหมล่ะน้ำขิงพี่บอกแล้วว่าให้มาพร้อมกันเปียกไปหมดเลยเนี่ย
อ้าวน้ำขิงถ้างั้น เช็ดหัวเช็ดเนื้อเช็ดตัวซะประเดี๋ยวก็เป็นหวัดหรอก
ค่ะ ขอบคุณค่ะคุณลุง เอ๊ะว่าแต่ ทำไมเวลาที่เราตากฝนถึงเป็นหวัดล่ะคะ เวลาอาบน้ำหัวเปียกตัวเปียกทำไมไม่เป็นหวัดล่ะคะ
ทำไมถึงเป็นหวัดพวกเราคิดว่าไงหวัดมันเกิดจากอะไร
ก็ที่เราเป็นหวัดเนี่ยก็เพราะว่าร่างกายของเราได้รับเชื้อโรคจากอากาศข้างนอกเข้าสู่ร่างกาย ถ้าเกิดตอนนั้นร่างกายแข็งแรงเนี่ยเชื้อโรคก็จะทำอะไรเราไม่ได้เลย แต่ว่าถ้าอยู่ในช่วงที่ภูมิคุ้มกันอ่อนแอสู้เชื้อโรคไม่ไหวเราก็จะเป็นหวัดแบบนี้แหละ
เวลาฝนมันจะตกมันมีทั้งลม มีทั้ง ฝนที่มันลง มันมีเชื้อไวรัสเนี่ยที่มันอยู่ในพื้นดินก็มีอยู่ในฝุ่นละอองในอากาศก็มีพอฝนมันจะตกมันมักจะมีลมแรงด้วยใช่ไหมลมก็เผาทำให้เชื้อไวรัสเนี่ยมันฟุ้งกระจาย แล้วมันก็เลยเข้าไปอยู่กันในน้ำฝนก็มีอยู่ในอากาศก็มี แล้วพอร่างกายเราถูกฝนอย่างหนูเมื่อกี้เนี่ยเปียกฝน อุณหภูมิก็ลดลง ในเยื่อในโพรงจมูกเราเนี่ยพออุณหภูมิลดลง 1-2 องศามันเหมาะเลยที่เชื้อโรคเชื้อไวรัสมันเข้าไปในจมูก มันไปฝังอยู่ในนี้ มันก็เริ่มแบ่งตัวเพาะตัวมันก็เลยเพิ่มมากขึ้นจนกระทั่งโพรงจมูกเราบวม อักเสบ คัดจมูกแล้วถ้าเกิดมันลามลงไปที่คอ แบคทีเรียตามไปผสมอีก ก็เลยกลายเป็นคอเจ็บ มีเสมหะอย่างนี้
คุณลุงคะตอนที่เจนเป็นหวัดเนี่ยคุณหมอเขาบอกว่าถ้าเกิดเราตากฝนลุยน้ำจนตัวเปียกเท้าเปียกเนี่ยพอถึงบ้านเขาให้เอาผ้าเนี่ยเช็ดเท้าให้แห้งหรือไม่ก็เอาเท้าเนี่ยไปแช่ที่น้ำอุ่นเพราะว่าอุณหภูมิของเท้ากับมือเนี่ยจะส่งผลต่ออุณหภูมิในโพรงจมูกค่ะ
ร่างกายของคนเราเนี่ยไอ้ส่วนที่มันรับอุณหภูมิได้ดีเนี่ยมันมีอยู่3ส่วน มีหัว มีมือ แล้วก็มีเท้า เพราะฉะนั้นเวลาไปเจออากาศหนาวๆไปเมืองหนาวเขาใส่หมวก ใส่ถุงมือแล้วก็ใส่ถุงเท้า นั่นละมันจะช่วยที่อากาศเปลี่ยนแปลงทำให้ร่างกายเราไม่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วตามอากาศมัน
น้ำขิงเช็ดหัวให้แห้งแล้ว น้ำขิงต้องกินยาป้องกันไว้ด้วยได้ไหมคะ
แล้วน้ำขิงจะกินยาอะไรล่ะจ๊ะ
ก็พวกยาแก้ปวดลดไข้ยังไงล่ะคะ
ชื่อก็บอกอยู่ว่าแก้ปวดกับลดไข้ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับแก้หวัดแล้วกินไปทำไมล่ะจ๊ะ
ก็น้ำขิงเคยเห็นผู้ใหญ่บางคนเขาพูดอะค่ะ
ลุงว่าที่เขาบอกว่าให้กินยากันไว้ก่อนเนี่ยมันเป็นความเข้าใจที่ไม่น่าจะถูกต้องเลย เพราะจริงๆแล้วเนี่ยยาพวกนี้เป็นยารักษาตามอาการ เราเป็นหวัดเราก็จะมีไข้ตัวร้อน เราก็กินยาลดไข้แก้ปวด เป็นการ รักษาตามอาการ แต่ว่า ไอ้ตัวหวัดเนี่ย ทิ้งไว้สัก 5-6 วัน มันก็จะค่อยๆดีขึ้นเมื่อร่างกายแข็งแรง เพราะฉะนั้น หนูก็หนึ่ง อย่าไปตากฝนแบบเมื่อกี้นะหลบซะในที่ร่มถ้าจำเป็นก็กางร่ม แล้วก็ทำมือทำเท้าให้มันอุ่น อย่างที่ว่านะทำหัวทำมือทำเท้าอุ่นเสร็จแล้ว กินอาหารกินน้ำเยอะๆกินน้ำอุ่นๆกิน ผักผลไม้ร่างกายแข็งแรงดีกว่า
ง่ายๆแค่นี้เองเหรอคะคุณลุง ยาก็ไม่ต้องกิน สบายมากเลยค่ะ
เออ